สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค15101 ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณของเศษส่วน ทบทวนความหมายของเศษส่วน จากรูปจะเห็นได้ว่าส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใด 1/2 นะคะ จากรูปจะเห็นได้ว่าส่วนที่ระบายสีแสดงเศษส่วนใด 2/3 นะคะ 2 เศษ2/3คูณ1/2เศษ2/3คูณเศษ1/2หมายถึง2/3ของเศษ1/2เศษ2/3ของเศษ1/2มีความหมายอย่างไร เศษ2/3คูณเศษ1/2มีอยู่เศษ1/2ดังรูป เศษ2/3ของเศษ1/2แสดงว่าแบ่งส่วนที่ระบายสีเป็น3ส่วนเท่าๆกัน และต้องการ2ส่วนดังรูป เศษ2/3ของเศษ1/2ดังรูปนะคะ เศษ3/4คูณเศษ2/5เศษ3/4คูณเศษ2/5หมายถึงเศษ3/4ของเศษ2/5เศษ3/4ของเศษ2/5มีความหมายอย่างไร เศษ3/4คูณเศษ2/5มีอยู่2/5ดังรูป เศษ3/4คูณเศษ2/5แสดงว่าแบ่งส่วนที่ระบายสีเป็น4ส่วนเท่าๆกัน และต้องการ3ส่วนดังรูป เศษ3/4คูณเศษ2/5 ผลคูณของเศษ3ส่วน4คูณเศษ2ส่วน5เท่าใด เท่ากับ6ส่วน20นะคะ การหาผลคูณของเศษส่วนกับเศษส่วนได้อย่างไร ทำได้โดยนำตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วน ตัวอย่าง เศษ3ส่วน4คูณเศษ8ส่วน9วิธีทำ เศษ3ส่วน4คูณเศษ8ส่วน9เท่ากับ3คูณ8ส่วน4คูณ9เท่ากับ24ส่วน36ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเท่ากับ24ส่วน36หารด้วย12ส่วน12จะเท่ากับเศษ2ส่วน3ตอบเศษ2ส่วน ตัวอย่าง3ส่วน4คูณ8ส่วน9วิธีทำเศษ3ส่วน4คูณเศษ8ส่วน9เท่ากับ3คูณ8ส่วน4คูณ9ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้เศษ2ส่วน3ตอบเศษ2ส่วน3จงแสดงวิธีหาผลคูณและตอบในรูปอย่างง่าย ข้อที่1เศษ5ส่วน8คูณ12ส่วน20วิธีทำเศษ5ส่วน8คูณ12ส่วน20เท่ากับ5คูณ12 8คูณ20ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้เศษ3ส่วน8ตอบเศษ3ส่วน8ข้อ2เศษ14ส่วน25คูณเศษ30ส่วน35วิธีทำ14ส่วน25คูณ30ส่วน35เท่ากับ14คูณ30 25คูณ35แล้วตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้เท่ากับ12ส่วน25ตอบเศษ12ส่วน25สรุปบทเรียนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วน ขอขอบคุณครูอาภาพรสุขสำราญแหล่งที่มาของบทเรียนนี้นะคะนักเรียนมีอะไรสงสัยก็จะเปิดย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะพบกันใหม่ในคาบต่อไปสวัสดีค่ะ